เย่เอาเลยครับก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมชาวไทยที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม Soul Knight นะครับผม เกมนี้ครับเป็นเกมมือถือนะฮะเป็นเกมมือถือที่ไม่ใช้เน็ตแล้วก็สามารถเล่นเพลินๆได้นะครับผมถามว่าเขา จ่ายไหมครับเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ช่วงที่เราแบบอยู่อย่างเงาๆอยู่แบบเบื่อๆก็เลยอยากแนะนำเกมที่มันสามารถแบบเล่นเพลินๆนะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบตะลุยด่านแบบไม่รู้จบนะ อ่ะถามว่ามันมีจบไหมก็คือจบด่านแหละจบแบบ ดันเจี้ยนแบบ ลึกๆอ่ะแล้วก็จะได้ตังค์มาแต่ก็คือจะเล่นวนไปวนลูปอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ตังค์มาอัปเกรดตัวละครทำให้ผมรู้นะเพราะผมเคยเล่นแล้วนะครับผม แล้วคือมันเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุบางอย่างนะครับผมทำให้ผมต้องลบเกมแล้วก็โหลดมาใหม่ ไหนๆก็โหลดมาใหม่ก็เลยแบบ อ่ะ สักหน่อยนะครับผม มาเล่นให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น let's go ครับ play game นะ new game ไปเลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ คืออันนี้คือโหลดมาเมื่อกี้นะครับคือลบไปแล้วก็โหลดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่โหมา tutorial ตอนแรกเลยคือเลือกตัวละคร อ่ะตัวนี้ครับมีตัวนี้ให้เลือกตัวเดียวนะครับผม ไป let's go ไปตรงมุมเขียวๆนะใช่ไหมว่ามีหูกระต่ายด้วยตาลักอุ้ยทุกคนมีหูกระต่าย น่ารักน่ารักหมดทุกคนเลยทุกคนต่างมีหูกระต่ายน่าจะเป็นเทศกาลอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เทศกาลแบบ อ่าอีสเตอร์นะฮะเก็บไข่อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณห้าร้อยบาท ไปลุยกันเลยนะฮะ <laughs> ลุยกันเลย เข้าประตูมิติมาแล้ววาร์ปวาร์ปวาร์ป dungeon จะมีทั้งหมดห้าชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็คือจะมีหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับห้าถ้าถึงหนึ่งทับห้าก็คือสู้บอสนะครับถ้าผ่านบอสก็คือจะเป็น สอง สองทับหนึ่ง สองทับสอง สองทับสาม สองทับสี่ สองทับห้าอะไรเงี้ยนะครับผม อันนี้ก็คู่หูแล้วก็เป็นน้องแมวนะครับน้องแมวสีดำน่ารักแถมเรายังมีหูกระต่ายน่ารักเป็นไงแล้วเท่สัสจัด ไป โอ้โหตอนนี้โผล่มาหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ กระตุกเดี๋ยวแป๊บนึงหุ่นยนต์ถือถือสว่านถือสว่านว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะโอ้โหมีเยติด้วยมีเยติด้วยเป็นไงแล้วเยติก็คือแบบ มนุษย์หิมะนะครับผม ปั๊บอุ้ยมีปืนขอบคุณครับ รู้สึกว่าแรงกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ อุ้ยมีปืน อันนี้ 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 อันนี้คือพลังโจมตีสามนะครับ ใช้มานาศูนย์นะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราอธิบาย interface ก่อนแล้วกันนะครับผม ข้างบนคือเลือดนะฮะ อันที่สองคือเกราะ เวลาเราโดนโจมตีคือเกราะจะลดก่อนนะครับผม ถ้าเกราะลดหมดก็คือจะเข้าเลือดของเรา ถ้าเลือดเราหมดก็คือเหลือ เหลือศูนย์ก็คือเราก็ตายนะครับ แพ้ ส่วนอันข้างล่างคือมานานะครับ นะ ถ้าเกิดเป็นศูนย์อย่างเงี้ยคือไม่ได้ใช้มานานะ ถ้าเป็นหนึ่งก็คือใช้มานาหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนนี่แป๊บนึงนะ ไว้ตรงนี้ตรงมุมนี้ นะ อันนี้ปืนนะครับผม อันนี้โจมตีสามนะ อันนี้คือ อ่า อันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมีแบบเหมือนกับ critical นะครับ ตีแบบ ที่มันเป็นรูปดาบแล้วก็แบบตี ตีไปข้างหลังอ่ะ อ่า อันนี้คือดูนะครับ การยิงอันนี้แบบ มันจะไม่ใช้มานาเลยแบบ อ้าว โดนแช่อิ่ม โดนแช่อิ่ม กลายเป็นน้ำแข็งใส มันจะมีกล่องแบบกล่องแบบนี้นะครับ ถ้ายิงไปแล้วมันจะปล่อยแบบสะเก็ด เป็นระเบิดบ้าง เป็นน้ำแข็งบ้างอะไรแบบ โห เคลียร์แบบง่ายง่าย ดาวกระจายผมไม่เอาอ่ะ ผมไม่เอาอ่ะ ผมกะจะลองแบบปืนแบบ เอ เค ให้ทุกคนดูสักหน่อยใช่ไหม ไม่ใช่ปืน เอ เค โอ้โห อะไรเนี่ย น้องไข่ขี่ไข่ ไม่เอา ไม่เอา ผมไม่ขี่ ผมกลัว ผมกลัว มีขาโผล่มาด้วยแบบ ไม่น่ารักเลยเราเนี่ย มันเพิ่งหนึ่งทับหนึ่งนะ เราไม่จำเป็นต้องเอาไอเทมก็ได้ อันนี้คือ จะมีเขาเรียก skill มาให้นะครับ เป็น skill ติดตัวนะ ซึ่งผมจะขอเลือก อ่า เกาะ อันนี้เกาะระเบิดนะ เกาะจะทำ damage แต่ผมเลือกถือปืน ถือปืนให้เยอะขึ้นนะ สามารถถือได้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ แบบ อื้อหือ พกพาปืน อันนี้เป็นกล่อง เขาเรียกว่าตู้กด กดอาวุธนะฮะ ถ้าเรา เรามีตังค์พอเราก็สามารถกด กดอาวุธออกมาได้นะ อันนี้ตังค์เราไม่พอ ดูตังค์เรา ตอนนี้ตังค์เรามีแค่หกบาท <laughs> ตังค์เรามีหกบาทนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้ปืนนี้นะครับ ยิงกระหน่ำนะ ยิงกระหน่ำ อือ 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 รูปสายฟ้านี่คือเหมือน ถ้าพูดง่ายๆคือ ulti นะฮะ อ่า ulti ก็ได้นะครับ เห็นไหม เกาะเราลดไปนะครับผม ผมขอไปลุยฝั่งนู้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยว่า ไอ้ตรงอะไรเอ่ยนี่มัน ไอ้อะไรเนี่ย อะไร อะไร เอ้ย อะไรวะ ของใหม่เนี่ย เอ้า ได้ไข่มาเฉย เอ้า แล้ว เอ้า เอ้า ขี่ได้ โอ้โห เจ๊ ดีนะที่ไม่ซื้อฝั่งนู้นมา อันนี้ว่าไงครับ โอ้โห ค่าตัวสิบห้าบาท เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมมา ผมขอไปฟาร์มแป๊บนึงนะ ขอไปฟาร์ม <laughs> ขี่ไข่ ขี่ไข่นะ วิธีการลงไข่คือกดรูปสายฟ้านะ ปั๊บ อ่า ให้เขาลอยอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาตายนะ เดี๋ยวเขาตาย นะครับผม ปั๊บ อือ ยิง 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 ตอนนี้เรายังไม่ใช้ ulti นะ ไม่จะ ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็น อื้อหือ ไม่จำเป็นนะ มันอยู่ตรงไหนของมันเนี่ย แมวเราก็ไล่ข่วนอยู่นะฮะ เหมียวเหงา โอ้โห โดนไปหนึ่งป้าบ โดนไปหนึ่งป้าบ เกาะลดไปสามนะฮะ ตอนนี้ เป็นไงเคลียร์ไป เคลียร์ไปอือนะตังขออีกขออีกไม่กี่บาทเลยล่ะ ขออีกไม่กี่บาทเออขออีก หมดสิ้นความหวัง ไปขี่น้องไข่ ขี่น้องไข่ไปดีกว่า นะไปไข่ จริงๆไอ้แบ็กแมนนั่นก็ถือว่าเก่งนะครับคือเป็นเหมือนผู้ช่วยเรานะครับ อ่าถ้าเกิดเราแบบได้อาวุธดีๆให้เขาถือนี่ก็โอ้โหถือว่าช่วยเราได้เยอะเลยนะ จริงๆอันนี้ไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้ ปั๊บโอ้โหไม่จำเป็นต้องเพิ่มเลือดนะฮะเพราะเลือดเราแบบเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมขอ ใช้ skill แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะฮะเพราะตรงนี้รู้สึกว่ามันจะกระจุกอยู่ข้างหน้า ปากทางแบบเหมือนแบบต้อนรับเรานะปั๊บเปิดนี้โอ้โหจะยิงแบบ จะยิงแบบกระหน่ำกระหน่ำยิงแบบกระหน่ำโอ้โหแบบเออไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงเออเดินติดเดินติดเมื่อกี้ติดนะเดินติดไงเดินติดแบบติดติดติดโอ้โหลูกกระสุนแบบติดตามเป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกบอกเลย นะครับ เอ้ยอันนี้มัน อุโมงค์เปลี่ยนอาวุธนี่ว่า ขอไปสำรวจก่อนนะว่ามันจะมีของอะไรให้เราบ้าง ของอะไรที่มันดีเด็ดดีๆนะ อันนี้มาขายของแล้วบ้าบอคอแตกอันนี้อะไรเนี่ย damage สองจะเอามาทำอะไรเนี่ยหืมหืมหืมขอถามทีดิ damage แล้วสามจะเอามาทำอะไรเนี่ย ไม่ได้หลงกลหรอกพ่อค้าหน้าเลือด อือนี่ยิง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 ไปยิงไปเห็นไหมครับ mana เราก็ลดแบบฮวบภาพฮวบภาพไปเรื่อยๆลดทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะปั๊บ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 เนี่ยเป็นไงปั๊บเราเปลี่ยนมาเป็นศูนย์เนี่ยศูนย์เออใช้ใช้ mana ศูนย์หลบใช้แบบ step ดิจิตอลดิจิตอล ใช้ใช้ step แบบหลบซิกแซกนะครับซิกแซกอ่า ค้างแบบอ่ามาแล้วอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ย damage แบบมันเป็นปืนแบบปืนเลเซอร์นะปืนชาร์จ มา เดี๋ยวผมขอเอาปืนอันนี้ ผิดทาง ฮัลโหล มันต้องขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าผมจะไป Oh my goodness มันยิงอ๋อมันยิงเป็นแสงแสง อ่า เพื่อ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะ อืม อันนี้ปืนนี้ปืนนี้มัน มันมันทำอะไรได้นะมัน ผมอยากรู้อยากเห็นจังเลย damage มันสองคือบางที damage มันก็ไม่สำคัญฉ่ำฉ่ำสำคัญนะครับบางทีมันอยู่ที่เขาเรียกว่า อยู่ที่ความสามารถของปืนนะบางปืนมันยิงชิ่งบางปืนมันยิงกระจายอะไรเงี้ย อ่ะ อุ้ยอันนี้มันเพิ่มแบบ มีเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มหัวใจ มีการแบบเพิ่มเกราะเวลาเราเหยียบหนามนะครับผมเพิ่มนี้ อ่ามีโอกาส drop ขวดเลือดนะครับจากการที่ เวลาเราโจมตี monster นะครับอ่า เพื่อเราจะได้อยู่ได้นานขึ้นนะครับ อืออืออือเปลี่ยนเป็นปืนนั้นดิปืนนั้นดิปืนนั้นดิมันสีเขียวนะละมันเป็นสีเขียวนะทำไมมันเป็นสีเขียววะ ไม่เข้าใจจริงๆนะคือสีเขียวนี่มันจะมีระดับของมันนะครับความแรความนู่นนี่นั่นนะอืออืออือยิงแบบยิงแบบ รัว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 โอ้มันเอาเอาเอาโดนแช่โดนแช่โดนแช่อิ่มโดนแช่แข็ง อือยังไงเคลียร์เคลียร์เคลียร์เกาะก็ลดเลือดก็ลดบ้าบอปืนอะไรเนี่ย อุ้ยทำไม damage เยอะจังอ๋อเป็นดาบไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเนะไม่เดาผมไม่ผมไม่ผมไม่เดาเลยผมผมไม่ชอบ อันนี้ปืนอะไรครับอุ้ยปืนอะไร ปืนลูกซอง นะครับโอ้โหแพงจัดจัดอันนี้อ้อ โอ้เลือดแค่นี้ easy easy นะฮะเดี๋ยวลองปืนนี้ดีกว่านะครับปืนที่แบบ mana ศูนย์เหมือนกันแหละแต่แบบ เห็นไหม ความแรงมันช่างโดนไปหนึ่งเม็ดเป็นไงล่ะเป็นไงเดินไปหนึ่งที รู้สึกรู้สึกจี๊ดจ๊าดขึ้นมาเลยจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดโอ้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 ยิงยิงยิงอะไรยิงอะไรหนูยิงอะไรยิงอะไรเคลียร์ก็เคลียร์ดิฮะเคลียร์ก็เคลียร์ดิฮะ เป็นไงแล้ว มุ่งหน้ามุ่งหน้าไปเปิดกล่องนะขอให้ น้ำพุอ่า เฮ้ยเผื่อบางที เทพธิดาจะให้พรเรานะเพิ่มเลือด ไม่เพิ่ม บางทีเราโยนเหรียญไปท่านก็จะเพิ่มเลือดให้เรานะแต่บางทีก็ไม่เพิ่มนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่เพิ่มเราก็ เพนโลด ไปด่านต่อไปนะครับ ผมหวังว่าจะมีของดีๆ drop นะ โอ้ my goodness ลืมดูนะฮะ อันนี้มันหนึ่งทับห้านี่มันใกล้ด่านบอสแล้วนี่ what the โอ้โหไม่มีบอสลองบอสโผล่มายิงมันก่อนเลย เออนี่ไงเป็นไงเราไอ ทหาร ใส่หมวกอะไร ใส่หมวกกันหนาวเหรอใส่หมวกเซ็ตเก็ตเซ็ตอะไรหรอเก็ตสกีน้ำแข็งเจ็ตสกีฮะอ่า ป้าบอือเละเทะไปหมดยิงเละเทะ นะขอปืนดีๆอะไรสักอย่าง something ไม่ว่า <laughs> ไม่ได้นะถ้าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะต่อให้มันเป็นอาวุธเขียวแต่ ความกากนี่มันแบบโอ้โดนแช่อิ่ม แช่แข็ง แช่แข็งเกาะรถด้วยประเด็นประเด็นประเด็นอืมอืมเลือดเหลือห้าไม่ต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดโอ้ยเกาะเกาะเหลือสองเกาะเหลือสองใจเย็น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 เราคุยกันได้เราคุยกันได้ครับเปลี่ยนปืนลองปืนที่อันนี้มันปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โหหนึ่งหนึ่ง อ่าอ่า อ่ะปืนนี้ก็แล้วกันปืนนี้ก็แล้วกันนะครับผม มัน มันเป็น ลองปืนนี้มันเขียวอะมันเขียวอะมันเขียวมัน มันน่าจะมีอะไรดีสักอย่างนึงครับทำไมมันเขียววะ ผมงงจริงๆงงงงจริงๆเลยมันทำไมวะ ไอ ไอ แดงๆนี่มันเป็นระเบิดนะระเบิดถ้ายิงโดนมันจะระเบิดแบบบะคูมนะฮะ ระเบิดบะโอ้โหโดนไปหนึ่งจึก โดนไปหนึ่งจังๆไล่ฟันไล่ยิง ไล่ยิงไล่ฟันเอามาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหทำเป็นห้าวทำเป็นห้าวแล้วก็โดนแช่แข็ง หลบน้ำแข็งหลบน้ำแข็งอือ มา โอ้โหด่านบอสแล้วไปไปดูที่กล่องก่อนนะครับมีอะไร ขอของดีๆนะ อะไรวะเนี่ยปืนเหรอเลือด แบตก็จะหมดนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ผมขอปืนนี้แล้วกัน อุ๊ย damage สองมันคือปืนเดิมปืนเดิมหรือปืนใหม่ปืนอะไรปืนซ้ำเตะโอ้โหตาย เพื่อท่านผู้ชมนะเพื่อท่านผู้ชม ผมก็ จะ จ่ายนะครับ ทำไมถึงจ่ายนะครับเพราะว่ามันจะได้มี part ต่อไปครับ <laughs> มันจะได้มีแบบไปสู้บอสให้ท่านผู้ชมดูเออไหนๆก็มาถึงนี้แล้วโอ้โหไม่ได้สู้บอสให้ท่านผู้ชมดูมันก็จะไงๆอยู่นะครับ ถือว่าผมนี่แบบลงทุนเลยนะสำหรับเสียงหมาเสียงอะไรก็ถือว่าให้ผ่านๆไปนะครับผมโอเคโอ้โหตุ๊กตาหิมะมาเป็น <laughs> หมาปั่นตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหม โอ้ยโดนแช่แข็งโอ้ย โอ้ยเย็นเย็น หลบหลบหลบน้ำแข็งหลบน้ำแข็ง โดโดนโดนทุกดอกโดนทุกดอกไม่ไม่เราจะมาโดนทุกดอกนี้ไม่ได้เกมมันต้องเกมเพย์เก็บจะโอ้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  ไม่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 เพื่อเพื่อเพื่อใจเย็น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 กูไม่ใจเย็นแล้วไม่ใจเย็นแล้วเปิด ulti เปิด ulti ตัวมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่บนนู้นมันยิงอะไรโอ้ยโดนน้ำแข็งไม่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  อืออือมันกระทืบกระทืบไม่ขออยู่ไกลๆนะครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงอยู่ห่างๆอย่างห่วงอะไรอะไรอะไรมาหลบหลบหลบพยายามหลบพยายามหลบพยายามหลบแต่ก็โดนอยู่ดีโดนแช่แข็งโดนแช่ อุ้ยอุ้ยโดนหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นโอ้โห ลอดลอดช่องโอ้โหลอดโอ้โหโดนโดนมาเป็นปั้นปั้นโดนมาเป็นก้อนก้อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหตายกูตายตายกูตายเรียบร้อยนะครับผมโอเค เรียบร้อย ฮะก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับเกมนี้นะครับผมไม่ได้มีอ่าได้คืนอยู่เออ ได้ <laughs> ได้คืนอยู่แม่โอ้โหมีการปลดล็อกด้วยนะ ปลดล็อกไอทง item อืม มีปลดล็อกปลดล็อกบันดงบันไดนะ มา เยี่ย โอเค นะครับผม สำหรับเกมนี้ครับก็ ถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำนะมันก็เล่นเพลินๆอย่างนี้แหละ คือถ้าเกิดตายแล้วก็เล่นใหม่ก็ตั้งแต่ด่านหนึ่งแล้วก็ ตัว monster ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว monster อะไรเงี้ยมันก็ซ้ำๆกันนั่นแหละ ด่านมันก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดหน่อยๆแต่ ความสนุกมันที่ว่ามันคือความเพลินมากกว่าแล้วก็มันอยู่ที่ความสุ่มของเราด้วยว่าเอ้ยเราจะได้ปืนอะไรวะอะไรเงี้ย skill ก็ อยู่ที่ skill ว่าเราจะสุ่มได้ skill อะไรวะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมลืมไปว่า ผมถือปืนให้สามกระบอกนี่หว่า <laughs> เออเฮ้ย ลืมจริง เอา โอ้โห พอมาตายจบเกมแล้วก็เพิ่งมานึกได้ โอเคสำหรับใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ได้เลยครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดชอบนะฮะรับรองแน่นอนครับว่ามี part ใหม่ part ต่อๆไปแน่นอนสำหรับ part นี้ก็ต้อง ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม ลาที่ว่าเร็วก็ยังแพ้รถไฟนะครับเพราะว่ารถไฟปูนปูนจิกจักจิกจักนะครับผม บ๊ายบาย see you again นะ